สวัสดีแฟนๆ Kitsguy ทุกท่านนะครับอ้าววันนี้อย่าเพิ่งแปลกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ ก็คือผมอยากจะเปลี่ยนแนวคอนเทนต์ให้ทำหลากหลายบ้าง นอกเหนือจากข่าวรถข่าววิเคราะห์ วันนี้ก็อยากจะมารีวิวอุปกรณ์ดูแลรถยนต์ และที่สำคัญมีขายอยู่ในบ้านด้วย ในราคาพิเศษ เพราะว่าผมเคยสั่งมาขายจำนวนหนึ่งสำหรับแฟนๆ Kitsguy เนี่ยจะบอกว่าราคาพิเศษเลย แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็รีวิววันนี้ก็คือจะมารีวิวเจ้า Windshield Wonder ก็คือตัวนี้มันจะเป็นไม้ทำความสะอาดในกระจกรถยนต์ เวลาที่มันเกิดฝ้าหรือว่าเอื้อมข้างในเช็ดกระจกไม่ถึงนะฮะ แล้วตัวนี้มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเนาะ แต่เราก็แกะซอง Windshield Wonder แล้วนะฮะ มันชื่อว่า Windshield Wonder นะ ไม้มหัศจรรย์ มันก็จะมีผ้าตัวนี้สำรอง1ชุด แล้วก็ก้านพร้อม ผ้าอันนี้1ตัว แล้วก็ก้านอันนี้ก้านยาวสำหรับต่อเป็นไม้ ต่อแบบนี้ มันจะมีความยาวลักษณะประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะแถมไอตัว Foxy อันนี้อันเล็กๆ เล็กมากๆ อันเนี้ยผมใส่น้ำเอาไว้แล้วนะ วิธีการทำงานมันก็ง่ายมากเลยฮะ ไอตัวมันเนี่ยมันก็จะหักมุมไปตามแนวกระจกด้านในนะสำหรับคนที่เอื้อมมือไม่ถึงหรือว่าเช็ดกระจกด้านในได้ไม่สะดวกในตลาดต่างประเทศอ่ะเขาบอกว่าตัวเนี้ยขายค่อนข้างที่จะดี เพราะว่า ของเขามันเกิดฝ้าบ่อยไงในเมืองหนาวอะไรเนี่ยใช้อินี่เช็ดมันก็แบบสะดวกดี นี่ก็แบบว่าวิธีใช้นะฮะ ก็คือจะบอกว่าเช็ดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นผ้าที่เก็บฝุ่นได้ดีแล้ว หรือว่าจะผสมกับน้ำอย่างนี้ เพื่อให้แบบว่าการทำความสะอาดฝุ่นบนกระจกเนี่ยทำได้ดีขึ้น อย่างวิธีนี้ลองเช็ดดู ข้อดีของเจ้า Windshield Wonder เนี่ยก็คือมันจะเช็ดสามารถเช็ดข้ามไปฝั่งของผู้โดยสารได้ อย่างนี้นะฮะ บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ย ใช้ผ้าธรรมดาใช้มือถูเช็ดเอาก็ได้ แล้วแต่คน จะใช้นะฮะ แต่ว่านี่เราก็มารีวิวให้ดู ที่กับกระจกหลังนะฮะ มันก็จะแบบเอื้อมสุดไปสุด จะบอกว่าไม้อันเนี้ยแบบว่าถ้าดูรีวิวต่างประเทศแบบเขาจะแบบชอบมากเลยเลยเนี่ย โอเคเป็นไงบ้างครับ หลังจากเห็นการรีวิวของ Windshield Wonder อันเนี้ยรู้สึกสนใจใช่ไหมฮะ แต่ถ้าสนใจก็ทาง Kitsguy เนี่ยจะขายให้ทุกคนเนี่ย100 บาท ฟรีค่าจัดส่ง แล้วก็ถ้าสนใจก็มา add ไลน์ที่ Kitsguy add ไลน์ที่ Kitsguy แต่ถ้าสนใจมากๆ หรืออยากได้ราคาพิเศษก็มาคุยกัน เพราะว่าเรารู้สึกอยากจะระบายของเต็มที่ แล้วมันก็ใช้ดีด้วยนะ เอาละ add Kitsguy มากันเลย วันนี้ก็เป็นไงครับ รสชาติการรีวิวสิ่งของที่แบบไม่ใช่รถยนต์เลยเนี่ย ประดับยนต์ car care ถ้าชอบใจเดี๋ยววันหลังก็จะมีอะไรมาดีเนี่ยรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ จะได้แบบว่าเปลี่ยนรสชาติกันเนาะโอเค ครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ